มาถึงถ้าอยากจะอีทเนาะเดินขึ้นไป
เรากลับมาอีกแล้วนะคะ
เรากำลัง
เราอยากจะนำเสนอมาก
เราอยู่ที่จุดที่กำลังจะสูงที่สูง
จุดที่สูง
เลย
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
โอ
อุ้ย
้
น้องช้างมีล้อฟรี น้องช้างมีล้อฟรี เราขอนำเสนอ safety belt ของเรา นี่ มันดีมากๆเลยนะ น้องช้างเลี้ยวทำไม ด้านข้างคือ
หิว นางหิว
ด้านข้างคือหุบเหวนะ เหวนะฉันกลัวนะ น้องช้างไม่เดิน
อุ้ยแมงปอสีแดง
น้องช้างไม่ค่อยเดินขึ้น น้องช้างเหนื่อย ไม่เป็นไรนะลูกแป๊บเดียว ดู safety belt ของเรา นี่ มันแข็งแรงมากมากเลย
มัน import มาจาก อเมริกานะเนี่ย
อเมริกาหรือจีนแดงชื่อว่าจีนแดงนะ ให้ดูบรรยากาศข้างๆ นี่มันสูงนะ ไม่ใช่ไม่สูงเลย น้องช้างจะแวะตลอด
โอ้
อะไรคะ
no no <laughs> บุกป่าฝ่าดงกันไปไหม
เรา เราจะขึ้นตรงนี้เหรอ
นางหิวอุ้ย
ไปต่อ อืม
โอ
โอ้
้
ฉันซูมไม่ได้นะ น้องช้างทิ้งระเบิด เห็นไหมท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะ ทิ้งระเบิด โอ้พระเจ้า มันสูงมาก
ดูมันสูงมาก
โอ้ทิ้งอีกแก้ว
นางสัมนาเนาะ นางเดินไปปล่อยไป
อืม ปึ๊บ
อ๋อที่นั่นจะเป็นถนนแล้วหรือเปล่า
อืม
ทางข้างบนทาง
อ๋อ เอออากาศในป่าจริงๆก็เริ่มเย็นสบาย ก็สนุกดีอ่ะ แต่มันเสียวอ่ะ
พอการแสดงเรียบร้อยแล้วครับ
ดูการแสดงบาลค่ะ
ค่ะ
ก้อนเมฆสวยมากอยากจะให้ชม สวยงามจริงๆ บรรยากาศดีถ้าไม่มีแดด
ถ้ามาหน้าหนาวเนาะ
ต้องมานั่งเย็นๆถ้านั่งกันเจ้าเจ้าก็ได้ นั่งเจ้า
อ๋อถ้าแบบเจ้าก็จะดี
ผิดที่เราเจอกันช้าไป
เรามากันบ่ายนะ
<laughs>
ขณะนี้เวลาบ่าย
ไม่อยากจะเมา
สองบ่ายสามแล้ว
คุณแม่โทรหาฉันตอนเก้าโมงสี่สิบ
ว่าฉันจะไปกันนะหรอ
ใช่
แต่ฉันออกจากบ้านตอนหกโมงเช้านะ
เหรอ
แล้วเมื่อคืนฉันก็เมาด้วย
ฉันเห็นนางเช็คอินที่อะไรร้อยแปดสิบเก้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
After Six หนึ่งแปดเก้านะผับลูกทุ่งชื่อดังของเมืองกำแพงเพชร
เออ ผับลูกทุ่งเหรอ
เดี๋ยวนี้ฉันเป็นสาวลูกทุ่งฉันไม่ใช่สาวอินเตอร์
ตายแล้ว
พิทบูอะไรฉันไม่รู้จัก
การตกมัน
ดูช้างตกมันจากระยะไกล
นี่ก็ปล่อยให้นางอยู่เงียบ
ใช่ ต้องปล่อยให้นางอยู่
ๆอันนี้
โอ้ย
มัน ตกมันตอนที่อยู่คนเดียวหรือว่าตกมันตอนที่มีแขกอยู่
ตกมันตอนที่ว่ามันผสมพันธุ์แล้ว
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะที่ช้างตกมัน
ตกมันปกติทุกปีทุกทุกตัวทุกตัวนะตกมันตามตกมันจ้างบ่สมบูรณ์
อ๋อ
อ๋อ
เออคงไม่ใช่เพลานี้
อย่าเป็นเวลานี้นะ
ยอดพักไม่กินได้นะ
อยากพัก พักอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ห้องว่าพักตุดเลย
ผักตุ๊ดอ้า
อืม <laughs> ตายละ
ผักตุ๊ด ฉันรู้แล้วต้นกำเนิดฉันมาจากไหนอ่ะ
ถ่ายไว้บรรพบุรุษ
ต้นกำเนิดฉันมาจากป่านะ
มาจากต้นผักตุดนี่ไง
นี่คือผักตุ๊ดนะ แสดงว่าฉันก็เป็นหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม โอ้พระเจ้าคุณแม่ ฉันเจอแม่ฉันละ ผักตุ๊ด แต่จะว่าไปเมื่อเช้าคุณพ่อฉันก็เก็บมาจากโรงเรียนนะ
เหรอ
เก็บมาเป็นเข่งเลยเธอ
เรื่องกินกันเนี่ย
ไม่ได้มาแจกจ่ายกะ
ที่ข้างหวานดีกัน
อ่าไปเถอะเขา
ที่ข้างหวานเนาะ
เออผักหวาน
ทำไมมันไม่น้อยที่กะผักหวานนะ
เออโอ้ย
โอ้ยอันนั้นเป็นบ้านช้าง
โอ๊ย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 
มันจะขอบจังน้อย
ไปพอจังน้อย
ขอบใจน้อยมากนะ
เนี่ยตาผ่าจังน้อยเนี่ย
ครับ ฮัลโหล โอ้ไม่ใช่ละ
อะไร
ฉันจะจิกหนุ่มไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
พอละ